นะคะ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านไหนที่เซฟกางเกงโยงวันนี้นะคะ ได้สินค้าไปแล้ว แกะถุงออกมา พี่ๆอย่าเพิ่งตกใจนะคะว่าน้องปอนส่งอะไรมาให้พี่ พี่ใส่ยังไงนะคะ งานรุ่นนี้ยังเย็บไม่เสร็จหรือเปล่า จริงๆเย็บเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ งานรุ่นนี้ให้พี่ๆมองหาซิปก่อนเลยนะคะว่าซิปอยู่ตรงไหนนี่ค่ะ พอเราได้ซิปแล้วก็มาเริ่มใส่กันเลยค่ะ นี่นะคะ เอาซิปมาไว้เป้าด้านหน้า จากนั้นนะคะ ใช้เชือกตรงนี้ค่ะ ผูกด้านหลังได้เลย นี่ค่ะ ผูกด้านหลังแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ซิปมาอยู่ด้านหน้าแบบนี้แล้ว จากนั้นนะคะ อาจจะกางขาออกเล็กน้อย แล้วก็เอาที่เหลือด้านหน้า ตวัดไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ เอาไปด้านหลังโดยที่เชือกจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือตรงป้าย ป้ายแบรนด์ตระการตาค่ะ จะชิดด้านหลังพี่ๆพอดี นี่นะคะ พอเราช้อนไปด้านหลังทั้งหมดแล้วก็จะขึ้นมาแบบนี้ นี่นะคะ จับเชือกแบบนี้ได้เลย จากนั้นก็ผูกมาด้านหน้า เสร็จแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็ผูกโบได้เลยค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้พี่ๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วเข้าห้องน้ำยังไง ใส่แบบนี้ พี่ต้องมา <laughs> อะไรอย่างนี้ ในห้องน้ำหรือเปล่า ไม่ต้องนะคะ เรามีเทคนิคการเข้าห้องน้ำให้พี่ๆ ระหว่างวันอยากทำธุระส่วนตัวนะคะ เข้าห้องน้ำ พี่ๆปลดเชือกออกใช่ไหมคะ จากนั้นก็คือนี่ค่ะ เรามีหูของตัวขอบตัวกางเกงค่ะ เอาไว้คล้องตัวเชือก จากนั้นนะคะก็รูดซิปลง นี่ค่ะ ทำธุระส่วนตัวได้ปกติเสร็จเรียบร้อยก็รูดซิปขึ้น ขึ้นมาเหมือนเดิมนี่นะคะ แล้วก็ผูกตรงนี้ได้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ